بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ วันนี้วิถีชีวิตมุสลิม จะได้ นำเอาเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องของคุณงามความดี4ประการด้วยกัน ที่ท่านนบีบอกว่า บุคคลใดก็ตาม ที่ได้ทำ4ประการตรงนี้ในวันเดียวกัน ด้วยหัวใจที่ ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะเมตตาให้แก่เขาได้เข้าสวรรค์ หมายถึงพฤติกรรม4ประการ ที่ท่านนบีบอกเอาไว้ มาตรงกับการปฏิบัติของใครก็ตามแต่ในวันหนึ่ง เขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน ท่านนบีได้บอกถึง <coughs> การกระทำหลายอย่าง ที่เป็นงานเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อทำแล้วเนี่ยจะมีผลบุญอย่างมากมาย และสิ่งนั้นก็จะเป็นสาเหตุให้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิถีชีวิตมุสลิม ในช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะคุยให้พี่น้องได้เข้าใจว่า ทำอย่างไรให้ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์แล้วได้เข้าสวรรค์ของพระองค์แม้ว่าเรื่องที่เราจะทำเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กน้อยก็ตามแต่นะครับ ท่านนบีได้บอกเอาไว้หลายอย่างด้วยกันเป็นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับบรรดาอุลามะได้รวบรวมเอาไว้นี่นะครับมีหลายสิบรายการ หนังสือบางเล่มบอกว่ามีเป็นร้อยๆรายการที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วตั้งใจทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ ตั้งใจทำด้วยความจริงใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะเมตตาให้เขาได้เข้าสวรรค์นะครับตัวอย่างเช่น การเก็บหนามออกจากทางนบีบอกว่าละกัดรออัยตุรจุลันยะตะกัลละบุฟิลญันนะห์ฟีชะญะเราะตินกอตออะฮามินซอฮริตตอรีกกานัตตุซินนาส ท่านนบีบอกว่าฉันเห็นบุคคลหนึ่ง ได้เดินนะครับสเปะสปะอยู่ในสวนสวรรค์คืองงนะครับ ไม่รู้ว่าตนเองได้เข้าสวรรค์ได้อย่างไรเป็นภาพที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีเห็น แต่ท่านนบีก็ได้รับรู้ในตอนท้ายนะครับอันเนื่องมาจากชายคนเนี้ย เป็นผู้ที่มีจิตใจนะครับในการที่จะรักผู้คนในสังคม เห็นว่ามีกิ่งไม้มีไม้นะครับที่เป็นหนามๆถูกวางอยู่ในหนทางที่ผู้คนสัญจรไปมาเขาก็เกรงว่าผู้คนเนี่ย จะได้รับอันตรายจากกิ่งไม้ที่มีหนามตรงนั้น <coughs> เขาก็ตัดออกไป เขาก็ดึงออกไป ด้วยหัวใจที่ทำตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีบอกว่าฉันเห็นคนคนนี้เดินสเปะสปะอยู่ในสวนสวรรค์ คือมีความงงนะครับว่าตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้อย่างไร ด้วยการตัดกิ่งไม้ที่มีหนามหรือหยิบเอากิ่งไม้ที่มีหนามเนี่ยออกไปจากหนทางที่มีผู้คนสัญจรไปมา อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องเห็นไหมพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามแต่ ทำด้วยความจริงใจกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะเมตตาให้เขาได้เข้าสวรรค์ของพระองค์เพราะว่าการที่เราจะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์นะพี่น้องจำเอาไว้นะ ไม่ได้หมายความว่าเราทำในสิ่งต่างๆที่เป็นความดีที่มากมาย แล้วความดีเหล่านั้นเนี่ยจะไปมีคุณค่าพอที่จะไปแลกเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์มาให้แก่ตัวเรา อย่างนี้คิดผิดเลยนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยเราทำไปเพื่อที่จะให้ตัวของเราเนี่ย ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ โดยความเมตตาของอัลลอฮ์ตรงนี้แหละที่มาถึงตัวของเรา อัลลอฮ์ก็จะโปรดปรานให้เราได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ ดังนั้นบางครั้งเห็นไหมพี่น้อง งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เก็บหนามออกจากทางนบีบอกว่าคนคนนี้ได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนอื่นมาดูนะครับพฤติกรรม4ประการต่อไปนี้ ซึ่งซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ปฏิบัติตรงกันในพฤติกรรม4ประการตรงนี้ตรงกันในวันเดียวกันแล้วท่านนบีก็บอกว่า เขาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันอัศบะฮะมินกุมุลเยามะซออิมัน ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยใครเป็นผู้ที่ตั้งใจถือศีลอดบ้าง หมายถึงวันเนี้ย ใครถือศีลอดบ้าง กอละอบูบักรินอานะ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็ได้กล่าวว่าฉันเองท่านรอซูลุลลอฮ์ฉันเป็นผู้ที่ถือศีลอดในวันนี้ จากนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามต่อนะครับว่า มันอัตอามะมิงกุมุลเยามะมิสกีนัน วันนี้เนี่ยใครเป็นผู้ที่บริจาคอาหารให้แก่คนยากคนจนบ้าง คือทำซอดาเกาะห์ให้แก่คนยากคนจนบ้างในรูปของอาหารแบ่งปันอาหารให้แก่คนยากคนจนวันนี้ใครทำซอดาเกาะห์แบบนี้บ้าง ฟะกอละอบูบักรอานะอบูบักรกล่าวว่าฉันเองท่านรอซูลุลลอฮ์ วันนี้ฉันเป็นผู้ที่ได้ให้อาหารแก่คนยากคนจนแล้วนบีถามต่อนะครับซึ่งผู้คนทั้งหลายก็นั่งฟังกันอยู่นะครับเอ๊ะนบีจะถามทำไมสองข้อมาแล้วนะครับที่ท่านอบูบักรตอบกับท่านนบีว่าฉันเองฉันทำ ก็คือใครบ้างที่ถือศีลอดในวันนี้อบูบักรบอกว่าฉันเองถือศีลอดในวันนี้ใครบ้างที่ให้อาหารแก่คนยากคนจนในวันนี้อบูบักรบอกว่าฉันเองที่บริจาคอาหารจำนวนหนึ่งให้แก่คนยากคนจน ฟะกอละ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อไปอีกว่ามันตะบิอามินกุมุลเยามะญะนาซะตัน วันนี้เนี่ย ใครเป็นผู้ที่ไปละหมาดญะนาซะห์แล้วก็ตามไปส่งศพที่หลุมฝังศพที่กูโบสถ์บ้างไหม วันนี้มีใครทำอย่างนี้บ้างไหม หมายความว่าได้มีโอกาสไปละหมาดญะนาซะห์ แล้วก็หลังจากละหมาดญะนาซะห์แล้วก็มีโอกาสส่งศพที่กูโบสถ์ หลังจากนั้นก็กล่าวดุอาตัสบีฮ์ให้แก่คนที่ถูกฝังไปในกูโบสถ์วันนี้ใครทำแบบนี้บ้างนบีถาม ฟะกอละอบูบักรอานะ ฉันเองท่านรอซูลุลลอฮ์วันนี้ฉันไปละหมาดญะนาซะห์และฉันก็ตามไปส่งศพที่หลุมฝังศพนบีถามต่ออีกประการหนึ่งนะครับฟะกอละนบีถามว่า มันอาดะมิงกุมุลเยามะมารีดอน ในวันนี้เนี่ยใครเป็นผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยมาบ้างในวันนี้ ฟะกอละอบูบักรอานะอบูบักรอีกแล้วครับพี่น้องอบูบักรบอกว่าฉันเองนะครับวันนี้ฉันไปเยี่ยมผู้ป่วยมา ปรากฏว่าสี่คำถามที่นบีถามกับบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้นั่งพูดคุยกันในเวลานั้นนบีถามสี่ข้อนะครับว่าใครถือศีลอดบ้างในวันนี้ ใคร เป็นผู้ที่บริจาคอาหารให้แก่คนยากคนจนในวันนี้บ้าง ใครเป็นผู้ที่ไปละหมาดญะนาซะห์แล้วก็ตามไปส่งศพที่หลุมฝังศพบ้างใครไปเยี่ยมผู้ป่วยมาบ้าง ทั้งสี่คำถามนี้นะครับพี่น้องอบูบักรตอบเลยว่าฉันเองท่านรอซูลุลลอฮ์ฉันทำเองฉันเองฉันทำเองทั้งสี่คำถาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ให้ข้อสรุปในตอนท้ายนะครับฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลได้ให้ข้อสรุปว่า มัจตะมะอัตฮาซิฮิลคิซอลุกัตฟีรอจุลินอิลลาดะคอลัลญันนะห์ พฤติกรรมทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะไปรวมอยู่ที่บุคคลใดในวันเดียวกัน นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความเมตตาต่อเขาให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิบนุฮิบบาน ท่านพี่น้องครับ พฤติกรรมทั้ง4ประการนี้ ถ้าจะมาตรงกับการปฏิบัติของใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากพอสมควรแปลว่าคนคนนั้นจะต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการทำคุณงามความดีอย่างมากมายเอาใจใส่สังคมอย่างมากมายจะเห็นได้ว่าตัวเองก็มีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้แก่การถือศีลอด แล้วก็แบ่งปันอาหารให้แก่คนยากคนจน ไปละหมาดญะนาซะห์ให้แก่พี่น้องร่วมศรัทธาตามไปส่งศพที่หลุมฝังศพให้แก่พี่น้องร่วมศรัทธาแล้วก็ยังไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยที่เป็นพี่น้องร่วมศรัทธาอีกด้วย พฤติกรรมทั้ง4อย่างเนี่ยนะครับพี่น้อง จะเกิดขึ้นได้ ในวันเดียวกันและมาตรงกับการปฏิบัติของคนคนหนึ่ง มันยากพอสมควร บางทีมี3อย่าง ได้ไปละหมาดได้ให้อาหารแก่คนยากคนจน ได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยแต่วันนั้นบังเอิญไม่ได้ถือศีลอด ก็ยังไม่ได้ในขอบข่ายที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้หรือบางทีถือศีลอด นะครับแบ่งปันอาหารให้แก่คนยากคนจนวันนั้นไม่มีใครตาย ก็เลยไม่ได้ละหมาดญะนาซะห์ให้ใครวันนั้นไม่มีใครป่วยก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยคนใด อันนี้เป็นพฤติกรรม4อย่างนะครับที่ท่านนบีบอกว่าพฤติกรรม4อย่างนี้ไปตรงกับการปฏิบัติของใครในวันเดียวกัน เป็นแจ็คพอตพี่น้องเป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้แก่เขา โดยอัลลอฮฺเมตตาให้เขาเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ จะสังเกตเห็นได้ว่า ทุกแนวทางที่ จะเป็นสิ่งที่นำผู้ศรัทธาทั้งหลายไปสู่สวรรค์ จะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่เราจะเห็นได้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้กำชับให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งหลายนำไปสู่การปฏิบัติทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บหนามออกจากทาง ซึ่งเมื่อครู่นี้เราได้คุยกันไปแล้วนะครับนบีเห็นชายคนหนึ่ง เดินสเปะสปะหรือเดินทะเลอะทะล่าอยู่ในสวนสวรรค์งุนงงว่าตัวเองเนี่ยได้เข้าสวรรค์มาได้อย่างไรก็อันเนื่องมาจากหนามชิ้นเดียวที่เขาเก็บออกจากทางด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เมตตาให้เขาได้เข้าสวรรค์ หรือบางกรณีท่านนบีบอกว่าการกล่าวตอบรับอาซานจนกระทั่งเสร็จสิ้นไปพร้อมๆกับมุอัซซินนี่แหละ หลังจากนั้นก็กล่าวดุอาคนคนนี้จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์นบีได้พูดเอาไว้อย่างนี้ เช่นในหะดีษหนึ่งที่บอกว่ามันกอละมิสลามายะกูลุลมุอัซซินมินกอลบิฮีดะคอลันญันนะห์ ใครก็ตามแต่ กล่าวด้วยความบริสุทธิ์ใจ ตามมุอัซซินได้กล่าว ยกเว้นสองประโยคฮัยยะอะลัสศอลากับฮัยยะอะลัลฟะลาสองประโยคนี้ให้ผู้รับอาซานกล่าวว่าลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ที่เหลือก็ให้กล่าวตามมุอัซซินเลยนบีบอกว่ามินกอลบิฮีถ้ากล่าวจากใจจริง ดะคอลันญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ นี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งพี่น้องครับที่เป็นความดีเล็กๆน้อยๆเขาทำแล้วเนี่ยได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้เข้าสวรรค์ หรือการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเด็กกำพร้า มีทรัพย์สินก็แบ่งปันให้แก่เด็กกำพร้าเล็กๆน้อยๆท่านนบีก็บอกว่าอานาวะกาฟิลุลยาตีมกะฮาไตนิฟิลญันนะห์ ฉัน กับบุคคลที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าดูแลเด็กกำพร้าเนี่ย จะอยู่สวรรค์นะครับอยู่ในสวนสวรรค์ใกล้ชิดกันอย่างนี้ และท่านนบีก็ชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางขึ้นและท่านก็แยกออก นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยมันใกล้ชิดกันขนาดไหนพี่น้อง นี่คือความใกล้ชิดที่คนคนนั้นจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยพฤติกรรมของการช่วยเหลือต่อเด็กกำพร้า ใครก็ตามแต่มีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิด อัลลอฮ์จะได้สร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขาในสวนสวรรค์นั่นหมายความว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือบางทีเราอาจจะอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร เราก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำละหมาดพี่น้อง อาบน้ำละหมาดด้วยความพิถีพิถัน โดยท่านนบีบอกอย่างนี้มามินอะฮะดินยะตะวัดดะอูฟะยุฮซินุลวุฎู วะยุศ็อลลีรอกอะตัยนิยุกบิลุกัลบะฮูวะวัจฮะฮูอะลัยฮิมา อิลลาวะญะบัตละฮุลญันนะห์ ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามแต่ที่ไปอาบน้ำละหมาดด้วยการอาบน้ำละหมาดแบบพิถีพิถันอย่างยิ่งเลยทำด้วยความสะอาดสะอ้านล้างถูอย่างทั่วถึงทำด้วยความเกลี้ยงเกลา หลังจากนั้นไปละหมาดซุนนะตุลวุฎุสองรอกอะห์ โดยจิตใจนั้นมุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการละหมาดสองรอกอะห์นั้น อิลลาวะญะบัตละฮุลญันนะห์ เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้ทำให้สวรรค์ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เขาจะได้รับอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่ท่านนบีพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะบอกแก่ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับว่า หนทางต่างๆในการที่จะได้เข้าสวรรค์นั้นมีมากมายเหลือเกิน แต่ความดีต่างๆที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เป็นวาญิบให้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติเราก็จะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติไปทำไมรู้ไหมพี่น้อง ปฏิบัติไปเพื่อที่เราจะได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ พอความเมตตาของอัลลอฮ์เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วด้วยความเมตตาตรงนี้แหละอัลลอฮ์จะได้ให้เราเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ ดังนั้นไอรายการเล็กๆน้อยๆที่ท่านนบีชี้แนะเอาไว้เนี่ย บวกกับการที่เราได้ทำหน้าที่การเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ นะครับเราก็ต้องสนใจตรงนี้ด้วยแล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วได้เข้าสวรรค์ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเอาพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาปฏิบัติ จากหะดีษนี้ท่านนบีบอกเอาไว้นะครับว่า4อย่างด้วยกัน ที่ปฏิบัติตรงกันกับตัวของใครก็ตามแต่ในวันเดียวกันเขาจะได้เข้าสวรรค์ นั่นก็คือในวันนั้นเนี่ยถือศีลอด ในวันนั้นเนี่ยได้บริจาคอาหารส่วนหนึ่งให้แก่คนยากคนจน ในวันนั้นได้มีโอกาสไปละหมาดญะนาซะห์ แล้วก็ตามไปส่งมายัดที่หลุมศพ ในวันนั้นได้มีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วย พฤติกรรม4อย่างนี้ท่านนบีบอกว่ามาตรงกับใครก็ตามแต่ในวันเดียวกันเขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ดังนั้นผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับต้องพยายามเอาใจใส่ต่อการทำในสิ่งต่างๆ ที่เป็นหนทางที่ท่านนบีบอกว่า จะเป็นชนวนนำเราไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์และด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์เราก็จะได้รับ สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนในวันกิยามะห์ นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายควรอย่างยิ่งนะครับที่จะเอาใจใส่ และ อุลามะก็ได้ให้ข้อสรุปอีกข้อหนึ่งนะครับจากหะดีษบทนี้นะครับว่า ผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น จะต้องมีวิถีชีวิตที่เอาใจใส่ต่อสังคมส่วนรวม ซึ่งถือว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐมาก เป็นการงานที่จะได้รับความเมตตาและความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ จะเห็นได้ว่าท่านอบูบักรปฏิบัติตนอย่างไรจากหะดีษบทนี้นบีถามว่าใครถือศีลอดบ้างอบูบักรว่าฉันเอง ถือศีลอดก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ อีก3ข้อที่เหลือเนี่ยพี่น้องสังเกตไหม3ข้อที่เหลือใครให้อาหารแก่คนยากคนจนบ้างอบูบักรบอกว่าฉันเอง นั่นคือการเอาใจใส่สังคม ดูแลคนที่ยากจนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนที่ยากจนกว่า และนบีก็ถามอีกว่าใครไปละหมาดญะนาซะห์บ้างใครตามไปส่งศพที่หลุมฝังศพบ้างอบูบักรก็บอกว่าฉันเองนั่นคือการเอาใจใส่สังคมพี่น้องร่วมศรัทธาเกิดการเสียชีวิตเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาจะปฏิบัติอย่างไรกับพี่น้องที่เสียชีวิตไป นี่คือการเอาใจใส่สังคมนบีถามในตอนท้ายว่าใครไปเยี่ยมผู้ป่วยบ้างอบูบักรบอกว่าฉันเอง ทั้ง3รายการนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นพฤติกรรมของคนที่เอาใจใส่ต่อสังคมมุสลิมทั้งนั้นเลย ส่วนมีข้อเดียวเท่านั้นเองนะครับที่อบูบักรนั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติ ในส่วนตัวของท่านที่เป็นอิบาดะห์ระหว่างท่านกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นกิจการส่วนรวม จึงเป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปจากหะดีษบทนี้นะครับว่าเป็นงานที่ประเสริฐทำแล้วจะนำไปสู่การได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์และด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ตรงนี้แหละที่จะทำให้เราได้รับสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทน พยายามอย่างยิ่งนะครับพี่น้องอะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานส่วนรวม ในเรื่องของการเสียสละ เราจะต้องทำงานตรงนั้นให้ได้ เพื่อว่าเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์และได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์